พอดีอาจารย์หมอค่ะให้สอบถามเพิ่มเติมหน่อยว่าตัว เหมือนรายละเอียดที่แบบหมอทางโรงพยาบาลโพสต์ในหน้าเพจของโรงพยาบาลเพื่ออธิบายเกี่ยวกับโรคของเขาอะค่ะอันนี้แบบข้อความประมาณนี้น่าจะพอได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้โอ้ดีเลยดีเลย
ได้ได้โอเคจะได้อัปเดตให้เรื่อยๆด้วยอะไรแบบนี้เนาะ
เอาดีเลย ดีเลยอัปเดตในเพจโรงพยาบาลนั่นแหละดีที่สุดโยมเพราะว่า
ใช่ได้ค่ะ โอเค
เพจเฮียจีวอนจะได้แชร์
อ่าจะได้แบบ
เพราะว่า
ร่วมด้วยใช
ใช่เพราะว่า
่
ถ้าจะให้พระอาจารย์เนี่ยโพสต์รายละเอียดเกี่ยวกับ
มันก็จะ
รักษาพูดไม่เป็น
ใช่มันอาจจะแบบได้แบบแล้วบางทีลูกเพจมีข้อสอบถามเยอะเนาะ
เรา ใช่ ก็แบบนั้นแหละดีดี
โอเคได้
ดีดีแล้วที่เมื่อคืนใช่ไหมโพสต์เกี่ยวกับการรักษา
ค่ะ ใช่สรุป plan ว่ามี pattern ยังไงบ้าง
ดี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 มากๆเลยเอาทำต่อไปดีเลย
ได้ได้ค่ะโอเค
อยากจะให้โพสต์รายละเอียดหนึ่งรายละเอียดในการรักษา แล้วก็แผนในการรักษาต่อไปอนาคต
อ่า
ก็คือวันสองวันต่อไปแล้วก็ ระยะเวลาในการรักษาประมาณ แบบก็คือไม่ใช่
อ่าประมาณ
ก็คือ สมมุติว่าเราให้ยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ไปปุ๊บทีนี้ ยาฆ่าเชื้อนี่จะทำปฏิกิริยาให้น้องหายภายในวันสองวันสามวันก็
อ๋อ
แล้วแต่นะ
โอเค
แล้วแต่ตัวอย่างคร่าวๆ
คร่าวๆว่าจะ ใช่ได้ค่ะ
ใช่ ดีมากเลยตัวที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรบริษัทไอ ที่เขาจะเอาอะไร
สเต็มเซลล์
สเต็มเซลล์มาทำให้เฮียจีวอน
อ่าใช่ค่ะ อ่า
ดี
โอเคเป็นรูปแบบการรักษาทางเลือกเสริมเข้ามา
ดีมากๆเลย ใช่ใช่ทำเลยตอนนี้รีบเอามาทำโดยด่วน
ได้ค่ะ
ต้องการ
โอเคคราวนี้ก็เดี๋ยวเหมือนน้องเขาจะน้ำหนักลงอยู่อะค่ะ
น้ำหนักลดลงใช่ใช่
ด้วยความเอาจริงๆมันก็มีความเครียดแหละการไปอยู่โรงพยาบาลนู่นนี่นั่นน้องก็แต่เหมือนอาหารเมื่อเช้ามันก็อย่างที่บอกอะกินหิวแต่ว่ามันย่อยไม่ทันก็เลยเดี๋ยว
เครียดแน่นอน ใช่ไม่ทัน
อาหารนะคะหมอจะซอยเป็นสี่มื้อ
ใช่ได้
ก็คือจะกิน8 โมงเที่ยง4 โมงเย็นแล้วก็2
เที่ยง
ทุ่ม
ได้ได้
เพราะดึกก็ไม่อยากให้กินเยอะมากถ้ากินหลัง2-3 ทุ่มเดี๋ยวมันก็กลายเป็นไม่ย่อย
ก็คืออาหารที่เขาชอบเนี่ยพระอาจารย์มีอาหารที่เขาชอบ
ได้
พระอาจารย์ โดยปกติที่วัดเนี่ยพระอาจารย์จะวางแผนให้เฮียจีวอน หนึ่งตอนเช้านี่ อาหารเปียกบวกอาหารเม็ด
อ่า
อาจารย์ จะผสมกันอาหารเปียกกับอาหารเม็ดเขาจะกินอย่างเยอะเลยสองกินเสร็จปุ๊บเขาก็ออกไปวิ่งเล่นตอนเช้าแล้วก็ฉันข้าวแล้วก็ พระอาจารย์ก็จะ เขาชอบผักต้มมากมากเลยอ่ะพระอาจารย์ถึงมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ก็ตามแต่ว่าเขาชอบทีนี้พระอาจารย์ก็ให้กินเสริมให้เขากินตลอด
อ่า
ทีนี้ พอวิ่งเล่นเสร็จขึ้นบนกุฏิก็ให้ขนมเขา
อ่าเป็น
มันจะมีขนมก้อนใช่
อ่า
ให้ไม่เยอะ
ค่ะ
วันละ10-20 เม็ดเอง
อ่าเหมือนเป็น snack เสริม
ทีนี้ ใช่ใช่ ทีนี้ก็ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงก็เป็นอาหารเม็ด
อ่า
อาหารเม็ด ก็จะไม่ขาดเรื่องอาหารเม็ดเรื่องอะไร
โอเค
ก็นั่นแหละตอนเย็นก็ อาหารเปียก บวกอาหารเม็ดอะไรอย่างนั้น
อ่า โอเค
แต่ว่าจะเอาผักต้มให้เขากินเวลาเดียวคือตอนเช้า เขาจะได้กินทุกวันแล้วก็วันไหนไม่ได้กินนี่ ไม่ได้ด้วยซ้ำไปเนี่ยเขานี่เนี่ยเป็นอย่างนั้น
ได้แต่ว่าอย่างเดี๋ยวที่โรงพยาบาลนะคะก็เดี๋ยวเม็ดก็อาจจะตั้งไว้เรื่อยๆเผื่อกินแต่ว่าความ
ตั้งไว้ตั้งไว้
relax หรือความเครียดก็อาจจะทำให้จากที่ฉัน enjoy กิน
ให้จีวรนี่นะจะพูดให้ฟังเขาจะไม่ยอมกินเองเด็ดขาด
อืมต้องหยิบให้
โยมจริงย่องต้องพระอาจารย์ต้องมานั่งเขี่ยให้เขาถึงกินต้องมาถึงจะเป็นเปียกก็ตามถึงจะเป็นเม็ดก็ตาม
อ่า
มานั่งเขี่ยเขี่ยน้องๆกินมีแมวอยู่3 ตัว 4 ตัวน้องๆกินกินกินเขาจะไม่สนใจ รอให้เราไปเขี่ยให้เขากินไม่งั้นเขาจะไม่กินเด็ดขาดเลย
โอเค
เป็นงั้น
ได้แต่เมื่อกี้แมวเยียก็กิน
กินกินเมื่อกี้กินหมดกินหมดเลยสอง
หมดนะ โอเคงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวหมอเอาอาหารเปียกมาให้สำหรับรอบบ่ายละกันเนาะเพราะว่าตอนเช้าก็น่าจะหมดแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ นี่นะรอบบ่ายเอาตัวนี้ดีกว่า
เอาตัวขนม
นี่ในถุงพระอาจารย์เอามาเนี่ย
อ๋อ นี่ใช่ไหม
ตัว
ลองดูค่ะ
ใช่ใช่อันเขาชอบกินมากเลย
นี่ใช่ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวหมอใส่ถ้วยให้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ใส่ถ้วยไว้เลย
ได้ค่ะ
กิน ได้
เพราะว่าถ้ากินเองก็ได้ไม่ต้องได้แบบไม่เครียดมาก
ไม่จะเรียน ใช่ใช่อยากให้เขากินเองเหมือนกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวหมอใส่
คุยกับโยมหมอเรื่องการกินอาหารของเฮียจีวอน เดี๋ยวจะแอบต้มผักมา <laughs> บักหลาพ่อชิแอบต้มผักมาให้บักหลากินใจบ่ครับ สิหาผักต้มให้ได้เลย <coughs> เฮียจีวอนเขาไม่ได้กินผักต้มมาหลายวัน เขาก็คงหิวเนาะอาหารที่เขาเคยกิน ถ้าเขาได้กินผักต้มนี่ หรือไม่ก็ เขาอาจจะลืมก็ได้เรื่องเกี่ยวกับผักต้ม <laughs> มันเหมือนแขวแท้ว่า ฟังหูเรื่องบ่พ่อเว่านี่ฟังหูเรื่องบ่ โอเคขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะขอบคุณมากมายสาธุสาธุ